สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ฝนจะพามาดู Toyota Yaris เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นี่ จะเป็นรถยนต์สี่สูบ นี่ก็จะเป็นสภาพด้านหน้าเครื่อง เห็นไหมคะ ตะเข็บก็จะอยู่ ตรงนี้จะเป็นติ๊กเกอร์เดิมของเขา ฝากระโปรงเดิม สวยมาก สวยกิ๊บกิ๊บ นี่ เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายแล้วไฟหน้ายักษ์ นี่คือล้อ แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคัน ตัวนี้จะเป็นปี สองพันสิบสอง นะ นี่ ตัวนี้ก็มีเพจมีอะไรครบ รถไม่มีโดน มีแค่ร่องรอยการใช้งานทั่วไป ถือว่าเป็นปกติ ตรงนี้จะเป็นตัวรุ่น G มันก็จะมี เนี่ย วิทยุ ซี ดี ดี วี ดี ดูหนังฟังเพลง ยู เอส บี ได้หมด แล้วก็จะมีเพิ่มโครเมียมขึ้นมา เกียร์ก็จะเป็นแบบขั้นบันไดเห็นไหมคะ ส่วนอันนี้ก็คือพวงมาลัยเดิมของเขามันติ พวงมาลัยอย่าง สวยแม้กระทั่งยันหลังคาเลย จะใสกริบกริบ รถอะของยี่ห้อโตโยต้ามันก็การันตีด้วยของมันอยู่แล้ว ด้วยทั้งเครื่องยนต์ด้วยทั้งบอดี้ ช่วงล่าง เขามักจะไม่มีปัญหาอะไร ซ่อมก็ง่าย ทุกอย่างง่ายหมดเลย อะไหล่หาง่าย ราคาไม่แพงแล้วด้วย นี่ อันนี้ก็แม็กยางครบหมดเลยเห็นไหมคะ จะได้สเกิร์ตรอบคัน อันนี้ก็คือจะเป็นไฟท้ายโลนะ ตรงรุ่นของเขาเลย เป็นแท้ๆเลย ไม่ได้เอามาเปลี่ยนเอง กันชนเขาต้องเป็นแบบนี้ มีไฟทับทิม เป็นตัวรุ่น G อ่า เดี๋ยวให้ดูท้าย แล้วก็เขาก็จะสามารถปรับเบาะได้ มันก็จะปรับได้ หกสิบสี่สิบ พับนอนลงไปเลย นี่ แจ๋วใช่ไหมล่ะ ตัวนี้ปี สองพันสิบสอง ถ้าลูกค้าประวัติดีก็กู้เต็มได้เลย ไม่ต้องใช้เงินเงินดาวน์ ผ่อนเดือนละ ห้าพันเก้า อันนี้คือฟรีดาวน์ ราคารถเราขายให้แค่ สองแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน เปิดตัวไปแบบถูกๆ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด เก้า ห้า สอง สอง หนึ่ง โดยฝน ทูเซเว่นคาร์ นะ สวัสดีค่ะ